เก็บเหมือนเดิม
รถเยอะเหมือนเดิม
วันศุกร์เสาร์เนี่ย
<laughs> อ๋อศุกร์เสาร์รถเยอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านที่สาขากรุงเทพนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ ก็จะพามาดูหน้าร้านปัจจุบันนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะเข้าใกล้ช่วง high season แล้วเนาะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสั่งสินค้า หรือว่าสั่งผลิตสินค้าที่จำนวนปริมาณมากๆนะคะ ต้องสั่งจองล่วงหน้าประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ ขั้นต่ำนะคะ หรือว่าถ้าช่วงไหนเช่นช่วงก่อนปีใหม่ หรือว่าก่อนหยุดยาวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรสั่งล่วงหน้าประมาณครึ่งเดือนถึง 1 เดือนนะคะ ก็มีบริการจัดส่งเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งรอบรถก็ต่างกันไปในแต่ละบริเวณนะคะ ในแต่ละเขต ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจันทร์พุธศุกร์อังคารพฤหัสเสาร์นะคะ ก็จะหยุดวันอาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์เหมือนเดิมค่ะ สำหรับลูกค้าที่ใช้ในปริมาณ ไม่เยอะมากนะคะ ก็จะสามารถสั่งจองล่วงหน้าได้ 1 วันนะคะ